สวัสดีครับ ครับ คลิปวันนี้นะฮะก็จะพามาเยี่ยมชม ต้นมะม่วงอายุกว่าประมาณ ยี่สิบ ปีแล้วนะครับ ซึ่งตอนที่ปลูกเนี่ยมันก็ไม่ได้วางแผนอะไรไว้นะครับ ตอนนี้ที่เห็นว่ามันจะเลยไปบ้านเพื่อนบ้านแล้วนะ แต่ว่าจะให้ตัดทิ้งไปเลยเนี่ย มันก็เสียดายนะครับ ก็เลยทำการทาบกิ่ง ทาบกิ่งคืออะไรมาดูกันครับ อันนี้เนี่ยคือเรียกว่าต้นตอนะครับ เราก็ไปซื้อต้นตอมา แล้วก็มาทาบ ซึ่งซึ่งแผลมันก็ติดกันเรียบร้อยดีครับ แล้วเราก็มาดูว่า เนี่ย เริ่มมีราก แสดงว่าตอนี้ไม่ตาย มันได้รับน้ำเลี้ยงจากต้นนี้ จากเดิมที่เราต้องตัดทิ้งเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะตัดอันนี้เนาะ ตัดต้นนี้นะครับ แล้วก็ทั้งยวงนี้ไปปลูกใหม่ ทำให้กิ่งที่เลยไปบ้านเพื่อนบ้านเนี่ย เราไม่ต้องตัดทิ้งนะครับ เราก็จะเอาไปปลูกนะ นี่ให้ดูอีกกิ่งหนึ่ง นี่นะครับ แผลติดกันเรียบร้อยดีนะ แต่ว่ายังไม่เห็น ยังไม่เห็นรากมันแทงออกมา อันนี้นี่ดูแล้วทั้งยวงก็ใหญ่เหมือนกันครับ ไปปลูกก็อาจจะนิ่งๆสักพักเนาะ ต้นเบอเริ่มแต่ว่ารากนิดเดียว แต่ว่าก็ย่อมดีกว่าการที่ตัดทิ้งไปแบบเสียประโยชน์นะครับ นี้ต้นไม้ที่เราต้องตัดกิ่งทิ้ง ก็ตัดตรงนี้ แล้วก็เอาอันนี้ไปปลูกได้ครับ อันนี้ผมลองทดลองฝึกทาบกิ่งจาก YouTube นะครับ ไม่รู้ถูกผิดประการใด แต่ว่าเท่าที่ดูเนี่ย อันนี้ก็เป็นอีกอันที่ทดลองไว้เนาะ ดูที่แผลเนี่ยมันก็ติด ติดเนียนดีนะครับ ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะตัดไปปลูกเหมือนกัน เพราะว่ามันขึ้นมาตรงนี้เนี่ยมันรับแสงไม่ได้เนาะ เราก็จะตัดชก ก็ยกทั้งยวงนี้ไปปลูกครับ ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ได้นะครับ วันนี้พามาดูต้นมะม่วง ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ